สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปเด่นล่างจับคู่สองสูตรชนกัน สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้ว สิบเอ็ด งวดนะคะ เริ่มเข้าตั้งแต่งวด สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงงวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจะใช้สองสูตรชนกันนะคะ แต่สูตรนี้ไม่ได้เข้าจับคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ แต่งวดไหนถ้าไม่เข้าจับคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็จะเข้าเป็นสองสูตรชนกันนะคะเพื่อนๆ จะเป็นสองสูตรชนกันนะคะ ตัวเลขสองสูตรชนกันนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าจะเข้าอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ใช้งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาตั้งนะคะ จะได้เท่ากับเลขเด่นล่างจับคู่สองสูตรชนกันงวดวันที่ สิบหก ตุลานะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งจะใช้หลักหน่วยสองตัวล่างนะคะ หลักหน่วยสองตัวล่าง บวกกันสองครั้งนะคะ บวกด้วยหนึ่งคงที่ทุกครั้ง จะได้เท่ากับเลขเด่นตัวแรก บวกเพิ่มไปอีกสามแต้ม จะได้เท่ากับเลขเด่นตัวที่สอง บวกเพิ่มไปอีกสามแต้ม จะได้เท่ากับเลขเด่นตัวที่สามนะคะ สูตรที่สองนะคะ จะใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ทุกครั้ง จะได้เท่ากับเลขเด่นตัวแรก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม จะได้เท่ากับเลขเด่นตัวที่สอง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้ม จะได้เท่ากับเลขเด่นตัวที่สามนะคะ มาดูงวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าใช้ตัวท้ายคือเลขเก้านะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้ม เก้าบวกสามเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองใช้ตัวท้ายคือเลขสอง บวกเพิ่มไปสามแต้มนะคะ สองบวกสามเท่ากับห้านะคะ จะได้จะได้เท่ากับเลขเด่นสูตรที่หนึ่ง เก้า สอง ห้า สูตรที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสาม สามคือเลขเด่นตัวแรก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเท่ากับสี่ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเท่ากับห้า สูตรที่สองจะได้เลขเด่น สาม สี่ ห้า นะคะ จับคู่นะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สองสาม สองสี่ สองห้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า สองตัวล่าง สิบหก ตุลานะคะ เลขที่ออก หนึ่ง ห้า นะคะ หนึ่ง ห้า จับคู่ไม่มีนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง ห้า จับคู่ไม่เข้านะคะ แต่เข้าเลขเด่นสองสูตรชนกันนะคะเพื่อนๆ คือเลข ห้า นะคะ เลขห้า สองสูตรชนกันนะคะ จะตรงกับหลักหน่วยสองตัวล่างนะคะ จะได้หลักหน่วยสองตัวล่าง งวดวันที่ สิบหก ตุลานะคะ มาดูงวด หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ เลขเด่นสูตรที่หนึ่งได้ หนึ่ง สี่ เจ็ด สูตรที่สองได้ แปด เก้า ศูนย์ จับคู่นะคะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สองตัวล่าง หนึ่ง พฤศจิกานะคะ เลขที่ออก เจ็ด เก้า นะคะ เจ็ด เก้า เข้านะคะเพื่อนๆมีนะคะ เข้าตรงนะคะ เจ็ด เก้า เข้าตรงๆนะคะ มาดู สิบหก พฤศจิกายนนะคะ จะได้เลขเด่นสูตรที่หนึ่ง เก้า สอง ห้า สูตรที่สอง หนึ่ง สอง สาม จับคู่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม สอง หนึ่ง สอง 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 สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม นะคะ สองตัวล่าง สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สองตัวล่างออก สาม สอง นะคะ สาม สอง มีนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นตัวกลับนะคะ เข้าแต่เป็นตัวกลับนะคะ และมีนะคะเพื่อนๆ และมีเลข สอง คือเลขเด่น หลักหน่วยนะคะ สองสูตรชนกันนะคะเพื่อนๆ เข้าสองสูตรชนกันและมีสองสาม จับคู่แต่เป็นตัวกลับนะคะ ต่อมานะคะเพื่อนๆหนึ่งธันวาคมนะคะ มาดูงวดหนึ่งธันวาคมนะคะ ได้เลขเด่นสูตรที่หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ จับคู่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สองตัวล่างหนึ่งธันวานะคะ เลขที่ออก แปด หนึ่งนะคะ แปด หนึ่ง มีนะคะเพื่อนๆ แปด หนึ่ง เข้าตรงนะคะเพื่อนๆ เข้าตรงคือแปด หนึ่งนะคะ และมีเลขเด่น สองสูตรชนกันนะคะเพื่อนๆ คือเลข หนึ่งนะคะ มีเลขหนึ่งสองสูตรชนกันและ แปด หนึ่งจับคู่เข้าตรงนะคะ มาดูงวดวันที่ สิบหกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้เลขเด่น สาม หก เก้า สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ จับคู่นะคะ สาม หก ขออภัยค่ะ สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ สองตัวล่าง สิบหกธันวานะคะ เลขที่ออก เก้า เจ็ดนะคะ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด จับคู่ ไม่มีนะคะเพื่อนๆ จับคู่สองตัวล่าง ไม่มีไม่เข้าแต่มีนะคะ เลขเก้า หลักสิบสองตัวล่างนะคะ เลขเก้า มี เลขเด่น จับคู่ชนกันนะคะเพื่อนๆ มีเลขเด่นจับคู่ชนกันคือเลข เก้านะคะ มาดูงวด สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ ได้เลขเด่นสูตรที่หนึ่งนะคะ ห้า แปด หนึ่ง สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่นะคะ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ สามสิบธันวานะคะ สองตัวล่างเลขที่ออก แปด หนึ่งนะคะ สองตัวล่างออกแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง เข้านะคะเพื่อนๆมีนะคะ แปดหนึ่งเข้าตรงนะคะเพื่อนๆ เข้าตรงๆนะคะ และมีนะคะเพื่อนๆและมีเลขเด่น สองตัว หลักหน่วยนะคะ ชนกันนะคะเพื่อนๆมีเลขเด่นเลขหนึ่ง หลักหน่วยชนกันด้วยนะคะ มาดูงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขเด่นสูตรที่หนึ่งนะคะ สาม หก เก้า สูตรที่สอง หก เจ็ด แปด จับคู่นะคะ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด หก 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 เจ็ด หก แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด นะคะ สองตัวล่าง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หก แปด นะคะ หก แปด มีไหมคะเพื่อนๆ หก แปด มีนะคะ ตรงๆนะคะเพื่อนๆ หก แปด มีและเข้าตรงๆนะคะ หก แปด นะคะ และมีนะคะ เลขเด่น สองสูตรชนกันนะคะเพื่อนๆ คือเลข หก นะคะ เข้าหลักสิบนะคะเพื่อนๆ มีเลขเด่นคือเลขหกชนกันคือ หลักสิบและเข้าหกแปด สองตัวตรงนะคะ มาดูงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรที่หนึ่งได้เลขเด่น เจ็ด ศูนย์ สาม สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ จับคู่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะคะ สองตัวล่าง หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบส ม สองตัวล่างออก ศูนย์ หกนะคะ ศูนย์ หก ศูนย์ หกจับคู่ไม่มีนะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะจับคู่ไม่เข้าแต่มีเลขเด่นคือเลข ศูนย์นะคะศูนย์เข้าหลัก สิบ สองตัวล่างนะคะเข้าหลักสิบเป็นเลขเด่นสองสูตรชนกันนะคะ มาดูงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ได้เลขเด่นสูตรที่หนึ่ง สาม หก เก้า สูตรที่สอง สอง สาม สี่ จับคู่นะคะ สาม สอง สาม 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 สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะคะ สองตัวล่าง สิบหกกุมภานะคะเลขที่ออก เก้า สี่นะคะ เก้า สี่ มีนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆนะคะ เข้าตรงนะคะ เก้า สี่เข้าตรงนะคะ มาดูงวดวันที่ หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรที่หนึ่งได้เลขเด่น เก้า สอง ห้า สูตรที่สอง หก เจ็ด แปดนะคะจับคู่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดนะคะ สองตัวล่างหนึ่งมีนานะคะ เลขที่ออก เก้า แปดนะคะ สองตัวล่างหนึ่งมีนาออกเก้า แปด เข้านะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆนะคะ เก้า แปดเข้าตรงนะคะเพื่อนๆมาดูงวดวันที่ สิบหกมีนาคืองวดที่ผ่านมานะคะ สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามคืองวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่หนึ่งได้เลขเด่นเจ็ด ศูนย์ สามสูตรที่สอง ห้า หก เจ็ดจับคู่นะคะ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะคะ สองตัวล่างรางวัลที่หนึ่ง สิบหกมีนานะคะ ออก เจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ด เข้านะคะเพื่อนๆ เข้าตรงๆนะคะ เจ็ด เจ็ดนะคะ งวดสิบหกมีนาเป็นงวดที่ สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆมาดูงวดที่สิบสองนะคะคืองวดวันที่ สองพฤษภานะคะ สองพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากงวดวันที่หนึ่งเมษา เลื่อนมาเป็นงวดวันที่สองพฤษภานะคะเพื่อนๆเลื่อนมาเป็นงวดวันที่สองพฤษภานะคะ ใช้หลักหน่วยสองตัวล่างนะคะบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหนึ่งคงที่ทุกครั้งนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เท่ากับสิบห้า สิบห้าใช้ตัวท้ายคือเลข ห้านะคะบวกเพิ่มไปสามแต้มห้าบวกสามเท่ากับ แปดนะคะ บวกเพิ่มไปอีกสามแต้มนะคะแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลข หนึ่งนะคะ จะได้เลขเด่นสูตรที่หนึ่ง ห้า แปด หนึ่งนะคะ สูตรที่สองจะใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่ทุกครั้งนะคะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เท่ากับแปด เลขเด่นตัวแรกคือเลขแปดนะคะบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น เก้านะคะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์นะคะ สูตรที่สองได้เลขเด่นแปด เก้า ศูนย์นะคะ จับคู่นะคะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์นะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ จะได้เลข เก้าหางนะคะสองพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด่นล่างจับคู่สองสูตรชนกันนะคะห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์นะคะ และนะคะเพื่อนๆ หรือ จะเป็นนะคะเลขเด่น สองสูตรชนกันนะคะคือเลขแปดนะคะเพื่อนๆ สองสูตรชนกันคือเลขแปดนะคะบางงวดนะคะเพื่อนๆ บางงวดจับคู่ไม่เข้านะคะแต่อาจจะเข้า เลขเด่นจับคู่ชนกันนะคะเพื่อนๆบางงวดไม่เข้าจับคู่นะคะแต่เป็น เลขเด่นชนกันนะคะจะเข้าเลขเด่นชนกัน งวดนี้เลขเด่นชนกันนะคะคือเลข แปดนะคะเพื่อนๆสองพฤษภานะคะเลขเด่นชนกันคือเลข แปดนะคะจับคู่ได้เก้าหางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้ก็พิจารณาดูให้ดีๆนะคะเพื่อนๆแอดมินก็พยายามจะนำสูตรที่เข้าดีๆนะคะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ